เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการสลับโคมไฟหน้าแล้วทำการแก้ไขเรื่องไฟหน้านะครับของ Nissan Sylphy คันนี้นะฮะ ขอไฟดีครับ โอเคครับจะไล่ไปทีละ step นะครับ เราทำการไล่ระบบสายไฟให้ใหม่นะฮะ ไฟหน้าครับ ก็ทำการเปลี่ยนหลอดนะครับซีนอนด้วยนะฮะ ไฟสูงครับ ไฟสูงก็เป็นหลอดไฟธรรมดานะฮะเราทำการติดตั้งหลอดไฟธรรมดาให้ด้วยนะฮะทั้งคู่เลยนะฮะ นี่ครับโคมใหม่รถก็ใหม่นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะ ขอไฟเลี้ยวซ้ายครับ โอเคไฟเลี้ยวขวาครับ โอเคติดนะฮะ ปิดไฟเลี้ยวครับ โอเคปิดไฟหน้าครับปิดไฟหรี่ครับโอเคนะฮะก็ทำการไล่ระบบสายไฟให้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็สับหน้าโคมนะฮะ โอเคสำหรับลูกค้านะครับที่นะครับอยากทำการสับหน้าโคมว่าไล่ระบบสายไฟทั้งหมดก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะฮะ 0991944289 ครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
ร้านเดโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนิสสันนะครับ Sylphy นะฮะทำการสลับโคมนะนี่ฮะก็เป็นโคมใหม่นะฮะ โอเคโคมไฟแท้นะฮะแล้วก็ทำการติดตั้งไฟเปลี่ยนหลอดไฟซีนอนนะฮะเพราะว่าเป็นคนละขั้วนะฮะ อันนี้นะฮะแล้วก็ ไฟขาดตรงไหนก็เติมตรงนั้นนะครับผมโอเค ขอไฟดีครับ
โอเค แล้วมีตั้งอะไรเพิ่มมีแจ้งมาแล้วกัน
ไฟหน้าครับ ไฟหน้าขาดนะ ไฟสูงครับไฟสูงไม่มีมานะฮะ มีอยู่ โอเคก็ทำการเปลี่ยนเป็นหลอดสีส้มนะฮะ นะครับ ไฟสูงครั้งหนึ่งครับ โอเคครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศการนะครับเปลี่ยนหรือว่าสลับโคมไฟหน้าของ Nissan Sylphy คันนี้กันครับ